ชาวกัมพูชาหลายพันคนยังทะลักหน้าด่านด้านจันทบุรีเพื่อรอกลับประเทศหลังเกิดมีการปะทะกันในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ หลังจากที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ประกาศกฎอัยการศึกเมื่อช่วงเย็นวานนี้ในบางเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดจนกระทั่งเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะมีรายงานในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านตำบลชำรากจังหวัดตราดตรงข้ามกับบ้านธมดาของกัมพูชาได้เกิดการปะทะกันระหว่างทหารเรือของไทยกับทหารกัมพูชาส่งผลให้เช้าวันนี้ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีมีชาวกัมพูชามากกว่า 3,000 คนเตรียมทยอยเดินทางกลับประเทศกันอย่างต่อเนื่องซึ่งก็นับว่าเป็นวันที่ 2 ภายใต้เงื่อนไขการผ่านข้ามแดนเป็นไปตามคำสั่งของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจังหวัดจันทบุรีอนุโลมให้ชาวกัมพูชาและชาวไทยสามารถเดินทางกลับประเทศได้โดยกำหนดเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังเหตุและยังคงเน้นย้ำมาตรการห้ามรถยนต์หรือยานพาหนะทุกชนิดข้ามแดนรวมถึงชาวไทยและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางออกไปยังประเทศกัมพูชาซึ่งบรรยากาศก็พบว่ามีแรงงานบางส่วนนะคะที่ตกค้างจากเมื่อวานที่เปิดให้ข้ามแดนได้เพียง 3,500 คนขณะที่ยังมีบางส่วนนะคะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนจากพื้นที่ชั้นในของประเทศกรุงเทพมหานครปทุมธานีอยุธยาจันทบุรีตราดต่างก็ขนสัมภาระเข้าของเครื่องใช้และกระเป๋าส่วนตัวเตรียมผ่านข้ามแดนค่ะซึ่งก็มีการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่ว่าจะมีชาวกัมพูชาประสงค์ข้ามแดนวันนี้มากกว่าเมื่อวานเนื่องจากไม่มั่นใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนของจังหวัดจันทบุรียังคงเป็นปกตินะคะภายใต้กฎอัยการศึกไม่มีการเคลื่อนย้ายหรืออพยพประชาชนแต่อย่างใดค่ะ